ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง นะคะเนาะทีมงานมหาเฮงพาม่วน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเพิ่งดูพี่น้องท้องฟ้า อึมครึมเหมือนฝนจะตก ตกแท้พี่น้องอ่ะเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนเนาะเนาะ อ่าเจอกันวัน วันนี้วันศุกร์ อ่า วันศุกร์แล้วพี่น้องวันศุกร์ที่สิบสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เก็บหนึ่งหกหากันจะเอาแนวทางเล่าพัฒนามาฝากคือเก่า เนาะค่ะเนาะ ก็ พิจารณาดูไปด้วยกัน เพื่อผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่อง เนาะค่ะเนาะทุกๆตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้ว่าบรรยากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องเอาหมดมือ อ่านี่ ว่าบรรยากาศบรรยากาศดีหลาย สำหรับอ่า วันพุธที่ผ่านมาเนาะโอ้น่าเสียดายหลาย อ่าของเซียนขุนไก่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ขามศูนย์สองพี่น้องขามศูนย์สองสองศูนย์ อ่าเป็น ปล่อยศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้ามีเลขสามคู่ นะของเซียนขุนไก่ ออกสองศูนย์พี่น้องอ้าวผู้ใดที่ติดตามอยู่โอ้ขอเสียดายน้ำเซียนขุนไก่เด้อ่าคลิปนี้ทีมงานตามมาให้แล้วเนาะเนาะของเซียนขุนไก่เพิ่นเอามาเมืองของเซียนขุนไก่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะวางมาให้วันนี้ก็ อ่าของเซียนขุนไก่ก็ ให้ว่าสี่คู่เน้นๆคือเขาสี่คู่เน้นๆเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เซียนขุนไก่ตัววิ่งฟันศูนย์กับหนึ่ง อ่าวิ่งศูนย์กับหนึ่ง ผู้ลางคนว่าคือแลนสองตัวกับผู้ใดมักตัวเดียวก็เลือกเอาพี่น้องนะชอบศูนย์ก็ติดศูนย์ไว้ชอบหนึ่งก็ติดหนึ่ง นะสำหรับของเซียนขุนไก่เพิ่นให้ตัววิ่งมาสองตัวก็คือศูนย์กับหนึ่ง สำหรับแนวทางของเพิ่น ให้มา หกคู่ หกคู่นะคะแต่ว่าก็วงกลมไว้อยู่สี่คู่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวมาเมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ของขุนไกรนะคะ ขุนไกร ศูนย์กับหนึ่ง มื้อนี้ไปลบก้าว่าสันว่า อ่า ไปดำหน้า เนาะ เทศกาลดำหน้าแล้วพี่น้อง สามศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะตัวเด่น อ่ามีตัวกันตัวร่องอีกหกศูนย์กับสองสอง อ่าแคปภาพเลยของเซียนขุนไกรนะคะของเซียนขุนไกรโอ้ไม่มีอันนี้มาทับมันจะลายนิดหน่อยเนาะ เอฟ ซี เนาะเอา เซียนขุนไก่เด้อนี่พี่น้อง อ่านะคะ แคปภาพเลยสามศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์กับสองสอง เป็นชุดร่องสี่คู่เน้นนะสามศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ผู้ได้งบหน่อยก็สี่หางนี่แหละพี่น้อง อย่าลืมไปกลับน้ำ แต่ว่าเสี้ยนเพิ่นมันไหวกลับดอกเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะ อ่ะมาไปต่อแคปไปหนึ่งสองสามแชะ อ่ะไปต่อพี่น้อง ไปต่อของมักคักมักคักวันนี้ฝันดีหลายฝันดีดีอีกแล้วพี่น้อง อ่า นะสำหรับรัฐบาลไทยก็รอติดตามมึง นี่ปล่อยหางเดียวเหมือนเดิมเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด สี่ห้าเจ็ดพี่น้องแล้วแต่สิตัดแต่ว่าเสี้ยนเพิ่นมาคักๆอ่ะคือห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้าไปกับน้ำพี่น้องใครชอบสี่ห้าห้าสี่ก็ พิจารณาดูนี่ สี่ห้าเจ็ด ของมักคักเลยค่ะเด้อ เน้นสุดๆห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละพี่น้อง ให้ไปให้กลับน้ำวัสันเพิ่นว่า เอามาคักพี่น้อง สี่ห้าเจ็ด จะแตกไหมนะสำหรับลาวมักคักของมหาเฮง อ่ะลาวมักคักสี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวเน้นนะ นี่ซัมนี่พี่น้อง เอาแคปภาพเลยแคปภาพเลย ให้ว่าเอาหลายมือนี่พี่น้อง เอาหลายคือหางก็เพิ่นว่าเฮ็ดสิออกบ่ <laughs> เอามาไปต่อ อืมเปิดยากหลาย กระดาษติดกันเอาแผ่นนี้ไม่ได้เขียน ของใครทีนี้ อ๋อของแม่น้อยพี่น้อง โอ้ยบางมือกับแม่นหลายมือนั้นหกสี่ วิ่งหกออกทั้งบนออกทั้งล่าง เอาวันนี้ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งผู้ใดติดตามแม่น้อยตัวเดียวฟันหนึ่งจะแตกไหม นะ เน้นเน้นหนึ่งหากับหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ว่า คัดมาให้ หกคู่นะคัดมาให้หกคู่ แล้วคนส่วนตัวเพิ่น ส่วนตัว อ่าของสูตรเพิ่นมักหนึ่งหากับหนึ่งหกพี่น้อง เอาแคปภาพเลยนะคะของ ของแม่หน่อย นานๆที่มือได้ว่างก็จะลงให้พี่น้องบางวันก็ทำไม่ทันไม่ได้ลงเนาะค่ะเนาะบางมือทีมงานก็ลงมือคือกัน อ่ามันออกดูไลก็เล่นลงสับสน จันทร์พุธศุกร์พี่น้อง บางวันก็อาจจะไม่มีใครที่ติดตามอยู่อ้าวมือนั่นข่อยคือข่อยคือถ่ายอยู่คือบ่เห็น อ่าบางที่ก็ลงมือพี่น้อง เอานะลงมาให้แล้ววันนี้ให้ดูก่อนออก ตามต่อไปน้ำกันเรื่อยๆแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรดอกของแม่น้อยเพิ่นฝากเข้ามาได้หลายรอบแล้วสำหรับแม่น้อยเพิ่นนะฮะเพิ่งเอามาลงช่องแต่ว่ามือนึงมีฟันฟันหกเนาะออกหกสี่สี่หกมือนั่น เต็มเต็มเลย อ่าเมื่อวานนี้หลุด เอาวันนี้จะเป็นยังไง แคปภาพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งหาหนึ่งหากับหนึ่งหกได้เจ็บว่าซั่น อ่ะไปต่อพี่น้องไปต่อ ที่เด็ดอ้าวใครรอที่เด็ดอยู่ ที่เด็ดมื้อนี้ฟันให้สี่คู่คือเก่า เนาะฟันให้สี่คู่สี่สองพี่น้องมักว่าพี่น้องสี่สอง สี่สาม ที่เด็ดนี่จะมีแค่สี่คู่เท่านั้นบ่เกินนี่ คัดให้สี่คู่อ่ะ แปดสามแปดสี่พี่น้องสี่สองสี่สามแปดสามแปดสี่ เอาของที่เด็ดแคปภาพเลยแคปภาพเลย อืม ผู้ใดรอรอคอยตามเล่าที่เด็ด อ่านี่มาให้แล้วพี่น้องสี่สองสองสี่สี่สามสามสี่แปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปด อ่า อ่ะท้ายท้ายฝากท้ายทิ้งท้ายเหมือนเดิม ลาเบิร์นตามชุดเก่าพี่น้องยังบ่ทันได้มา อ่า ฝันเห็นเงินใบร้อยเพิ่นว่า อ่าบางบางเอิญ หนึ่งศูนย์ศูนย์คือเก่าตัดเอาพี่น้อง ตัดเอาเลยสำหรับเล่าบังเอิญผู้ใดติดตามอยู่ ฮะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์มีแค่นั้น เล่าบังเอิญเอาบ่หลาย น้อยๆแคนๆเขาคือเขารุดคือรุด ขอบคุณทุกทุกท่านนะที่ติดตามทีมงานมหาเฮงติดตามทุกๆแนวทางนะ ทาง เฟซบุ๊ก สวัสดีอีสานก็ขอบพระคุณมากๆนะฮะ อ่ะมื้อนี้ก็ ฝากไว้กับเล่าบังเอิญ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เฮงปังรวยทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ